เจ้า Mazda ครับ บี ที ห้าสิบ Pro ครับ ปี สิบสาม ไฟหน้ากระจังชุดข้างหน้าแปลงมาเป็นของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์
คันนี้ได้ข่าวว่าเครื่องมันไม่ใช่เครื่องเดิม
ใช่ครับ เป็นเครื่อง D-Max สองพันห้า ครับ
อยากเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง D-Max
ครับ
แบบนี้งบประมาณที่อู่ช่างเบียร์ประมาณคร่าวๆประมาณเท่าไหร่
เครื่องเดิมวางผมว่าก็ต้องมีแสนปลายๆครับ
อ่าแสนปลาย
ใช่ครับ โหลดข้างหลังเนี่ยจำสเปคไม่ได้ เพราะว่ารถคันนี้เป็นตัวสูงนะ
อืม
ไม่ใช่รถตัวเตี้ยนะ โหลดเยอะครับ เพราะนี้เว้าคัสซีด้วย
อู้
เว้าคัสซี แล้วข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นคอม้าตัวเตี้ย พร้อมปีกนกทุกอย่าง เปลี่ยนบูชเปลี่ยนอะไรด้วยเลย ก็เหมือนเรานับหนึ่งใหม่ จะเทียบว่าเป็นรถ story ก็ได้ เพราะคนชอบปั้นแล้วไม่เหมือนใคร
อ่า
เข้าใจอยู่ว่ามีตังคนก็ซื้อรถใหม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าสร้างด้วยตัวเองเนี่ยมันก็หายาก
เชดกว่าจะโคมงมตั้งนาน <laughs> มาสวัสดีแฟนเพจ Lenso Wheel ครับ วันนี้นิวพามาดูของดีอีกลำหนึ่งครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro ครับ แต่หัวใจมันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าช่างเบียร์ได้ทำอะไรกับคันนี้บ้างนะครับ ไปครับ สวัสดีครับช่างเบียร์
สวัสดีครับ
โอ้โหแนะนำตัวหน่อยครับ
ช่างเบียร์ครับผม วงการ Mazda Ford เขาเรียกช่างเบียร์วัยรุ่นทุนน้อยครับ
แล้วนอกวงการอ่ะฝันร้ายของหมอนวด
นอกวงการไม่มี
อ่ะวันนี้มีของดีอะไรมาให้ทางบ้านได้ดูกันครับ
<laughs> ครับ เจ้า Mazda ครับ บี ที ห้าสิบ Pro ครับ ปี สิบสาม ไฟหน้ากระจังชุดข้างหน้าแปลงมาเป็นของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ พี่ซันเป็นคนแปลงหน้า
อ่า อ๋อซันซาเป็นคนแปลงหน้า
ใช่ครับ เพราะว่ารถพี่ซันที่เป็นสองแถวสีแดงใช้ตัวเดียวกัน
อ๋อคือร้านเขาไม่ทำเครื่องเสียงแล้วเหรอพี่
ก็น่าจะประมาณว่าอันไหนที่เอาได้เอาหมด
<laughs> อ่ะคันนี้ได้ข่าวว่าเครื่องมันไม่ใช่เครื่องเดิม
ใช่ครับ เป็นเครื่อง D-Max สองพันห้า ผมมาไล่เก็บรอบข้างใส่ไฟห้องเครื่อง
ไม่รอช้าขอดูหน้าตาเขาหน่อยครับ
อ่าได้ครับ อ่าพามาดูเลยครับ มาดู ชุด ใกล้ๆ
ไอ้ยะ อุ้ยทำไม ตำแหน่งวางเครื่องมันถอยจังอะพี่
Mazda พวกนี้ body มันกว้าง เราสามารถจัดวางตำแหน่งได้ ของเดิมอะตัวกระบังลมและพัดลมมันใหญ่ มันเลยทำให้ห้องเครื่องดูเต็ม เวลาเราเก็บรอบข้างที่ไม่ใช้เนี่ย มันจะดูโล่ง และเหมือนว่าถอยหลังเครื่อง แต่ที่แท้ไม่ใช่ครับ
อ่า
รถ body จะวางประมาณนี้ เจ้าของรถอยู่สุราษฎร์เลย เป็นพี่บ่าว เจ้าของรถชื่อพี่บ่าว เขาก็เอามาให้ผมไล่เก็บรายละเอียด ไล่ใส่พวกอุปกรณ์แต่งสีที่เป็นนี่เป็นของ เอช พี ดี ทั้งหมด
อืม
นะครับ จะมีชุดเบรกครับ เป็นของ เอช วาย บีชุดหัว fitting เลย
ชุดเบรกหัว fitting แล้วก็สวิตช์
ใช่ครับ
burn
สวิตช์ burn ทำสีหม้อลมอะไรพวกนี้กระปุกเบรกเนี่ยเราก็ดูแลให้เขาเลย เพราะว่าเดิมๆเขามาไม่มี ตอนนี้โปรเจกต์ที่คุยกับพี่บ่าวไว้ก็คือไล่ข้างโดยที่เป็นเครื่องเดิมก่อน
อ่า
สองพันห้าร้อย นะครับ ก็อาจจะมีเก็บหัวฉีด แคมคู่ปั๊มประมาณนี้ เพราะว่ารถคันนี้เขาก็มีชุดคลัตช์มีอะไรมามั่งแล้วครับ
อยากเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง D-Max
ครับ
แบบนี้งบประมาณที่อู่ช่างเบียร์ประมาณคร่าวๆประมาณเท่าไหร่
เครื่องเดิมวางผมว่าก็ต้องมีแสนปลายๆครับ
อ่าแสนปลาย
ใช่ครับ
คันนี้เทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรครับ
อันนี้เป็น เอฟ ห้า ครับ อันนี้ boost อยู่ สี่สิบ หน้าถ้าไล่ข้างเสร็จน่าจะมีประมาณ ห้าสิบ บวก อันนี้ชุดเกียร์ชุดเครื่องเนี่ยเป็น D-Max ทั้งหมดและเพลาหลังเป็นของ D-Max ทั้งหมด
แปลกดีนะไม่ค่อยเห็นคนเอา Mazda มาวางเป็นเครื่อง D-Max
ที่เห็นก็ส่วนใหญ่ก็วางเครื่องเกียร์เนี่ยเป็น D-Max แต่เพลาเนี่ยเปลี่ยนน้อย
อ่า
จะเป็นเพลาเดิมแต่คันนี้คือชุดทั้งชุดเลยเรียกง่ายๆเต็ม
เต็ม เต็มระบบ
ใช่ครับพวกชุดสีนี่ก็จะมาจากแบงค์โบ๊ทครับเป็นคนดูแลสีให้รถพี่บ่าวเพราะพี่บ่าวเป็นคนเลือกเองอยากได้สีม่วงด้านอันนี้ไม่ใช่แรปนะสีจริงนะพวกท่อยางอะไรพวกนี้ก็ใส่อย่างดีเลยครับเป็นงานซูเปอร์ตัวโปรเลยเข็มขัดทุกอย่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัพเครื่องด้วยการไล่ข้างเราก็ต้องทำไว้ทีเดียวก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จจะไปส่งเวลา
อ่า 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 อ่า
เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าคันนี้จะจะวิ่งประมาณไหนแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่าวันเสาร์นี้จะมีไปโชว์ตัวที่คลองห้า
อ่า อ่า
ช่วงประมาณหกโมงเป็นต้นไปคู่กับอีกคันหนึ่งก็คือรถพี่ซันซาวดีไซน์คันแดงหน้าตัวเดียวกัน
มาในส่วนของล้อยางกันหน่อย
ครับ
คันนี้ใส่เป็นล้อ เก้าสิบห้า จี เก้าครึ่งสิบครึ่งครับมากับยาง
ครับ
Lenso Tire ดี วัน เอสพี
ก็ ลงตัวข้างหน้าจะเป็นยางสองหกห้านะครับ
อ่า
จะอมแก้มแม็กเวลาเราใกล้ฟุตบาทอะไรพวกนี้จะไม่โดนแม็กข้างหลังจะเป็นสองเก้าห้าจะอมครับอมแม็กเข้าไปเราจะไม่ไม่ไม่ได้ใส่ให้ยางมันดึงขอบแม็กเพราะยางยาง Lenso เขามีหลายสเปค
อ่า
และเป็นสเปคที่เราอยากได้เราเลือกได้เลยพวกแม็กความแข็งแรงทนทาน
เบาไหมอาถามนิดนึง
เบาครับไม่ใช่ว่าเบาแล้วไม่ดีนะเบาและแข็งทนด้วยคนที่ใช้อยู่น่าจะรู้เพราะเลนโซ่มีมีทั้งรถซิ่งออฟโรด
อ่า อ่า
มีทั้งรถบรรทุกมีทุกทุกรุ่น
ทุกแขนง
อ่ะทุกแขนงก็ได้
ว่าง่ายๆทุกแขนง
ใช่ครับกระจกก็เป็นงานสร้างครับ
สะดุดตา นิวถามนิดนึงหน้าแปลนเดิมปะ
อันนี้นะแปลนเดิม
อ่า
แปลงตรงนี้ครับตัวนี้สร้างขึ้นมาใหม่ข้างในกระจกยังปรับได้นะไม่ใช่กดนี้เป็นไฟฟ้าปรับได้
อ่า อ๋อคือแปลงให้มันใช้กับไฟฟ้าได้
ใช่ครับ
อ่าแล้วจัดทรงไงครับช่างเบียร์คันนี้
อันนี้จัดทรงโหลดข้างหลังเนี่ยจำสเปคไม่ได้เพราะว่ารถคันนี้เป็นตัวสูงนะ
อืม
ไม่ใช่รถตัวเตี้ยนะโหลดเยอะครับเพราะนี้เว้าคัสซีด้วย
อู้
เว้าคัสซีแล้วข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นคอม้าตัวเตี้ยพร้อมปีกนกทุกอย่างเปลี่ยนบูชเปลี่ยนอะไรด้วยเลยอันนี้ก็จะเป็นโช้คซันโชครับมี A-arm ครับโช้คตั้งครับชักแหนบกระดานออกไปหนึ่งแผ่นแล้วก็ดันแหนบประมาณนั้นครับก็เหมือนเรานับหนึ่งใหม่จะเทียบว่าเป็นรถ
ไม่เห็น
story ก็ได้เพราะคนชอบปั้นแล้วไม่เหมือนใครเข้าใจอยู่ว่ามีตังคนก็ซื้อรถใหม่ได้เหมือนกันแต่ว่าสร้างด้วยตัวเองเนี่ยมันก็หายาก
อ่า เชดกว่าจะคมงมตั้งนาน <laughs> สุดท้ายแล้วช่างเบียร์ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับทั้ง Facebook และ TikTok ครับ
Facebook ครับช่างเบียร์ครับเบียร์นันทอินครับแล้วก็ TikTok ครับอู่ช่างเบียร์ครับ บี วี กลาด
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณช่างเบียร์มากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวฝากการรับประกันล้อ Lenso ครับโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับสีสองปีในส่งยาง Lenso Tire ทุกรุ่นนะครับรับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณีหนึ่งร้อยแปดสิบวันโครงสร้างยางสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับบ๊ายบาย